กับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี สุขุสุคนสุบองสุบอน สบายดียามแรง พบพอกับซ่องพ่อน้องมินนี่พี่น้องฮะเป็นตากล้อง คลิปนี้ก็ได้ ส่วนพ่อมินนี่ลงน้องพี่น้องตึกตาอ่าตึกตาไปละ ตึกเอาปลาเมื่อป่นแรง ไปเบิ่งกันสิได้อีบ่ น้ำมันเลิก นี่เอาไปใส่กะ กระตา ตึกปลาเมื่อ กินอะไรอย่างไรหมดนี่ ไผ่ดังไผ่นี่
ง่าดังก็นี่นะ โอ้ไฟจะจวด
ไผ่อยู่เนาะ
มันไฟวะ
เจ้ามันเอาเสือสิเออ เห็นบ่เว้ย
ไฟปะนิ่งอยู่แล้ว เนี่ยก็ เอ้ยพี่น้องเอ้ย มีใช้หลายแห่ผม แห่ข่อยอยู่ใส่แห่ข่อยอ่ะ
ที่ได้กินแรงอยู่บ่
แห่ข่อยอยู่ใส่ น้ำน้ำแทน
ตีนรถจากอันก็
ฮะ
ตีนรถ
สิบบอก
สิบ ว้าว
เออ
นี่แน่นี่ได้
ก็อยู่แถวกลางแถวนี้แถวนี้ก็สี่หาวงอยู่ บาทเดียวได้หรอได้
<laughs> มาเดียวให้มันได้กินแรงเลยบ่
แม่นกลุ่มแรงอยู่เด้ ก็ลงท้ายที่ละ
มันตีงอยู่เดี๋ยวนี้ ตักเก้ย ล่างขี้ต้มเลย อุ้ยล่างนี้
เบี้ยวเลยเด้อล่ะเอ้ย เจ๋งบ่พี่น้องเจ๋งบ่
นี่ใส่ ตักเก้ย
เอาเอานะ กันเห็ดบาทเดียวเลยได้พี่น้องเอ้ย กันบ่จากว่าลายเลย อย่าทิ้งแห้งอย่าทิ้งแห้งแหสิขาด
มันนี่ก็ <laughs> พลอย
แห้งกันแหดอกแหพลอยอยู่เนี่ย
ใช่ค่ะมันดีกว่าลีลง
บดีได้ลีลงอันนี้ใช้กินง่ายได้เลยนะ ใช้หวานห้าวนะแหนี่เอาจับจับจับ แหลีลงนะดี ต่างแต่ว่ามัน
เอาไว้ของของ
มันเกาะใบตองเกาะสลามแล้วปดเนี่ยแหลีลงนะ เอาอันนี้ก็ได้ก็ว่าบ่ทันได้ขาดคำบอกว่าปด เกาะ <laughs> ปล่อยตัวนี้เนาะ
ปลาขาว
ขาวก็ขาว ขาวเหมือน ลงไปอ้วนนะโอ้ยแล้วอันนะ
พี่หนาทา
เราห้ำไหม
อันนะ
เราห้ำลง
อืมไผ
น้องยอมมาซื้อเรื่องหมอสวัสดี
เนี่ยเจ้าคือบ่อัน เอามาหวานให้ป้าจ้ะ ของเจ้าตัวจะปล่อย
ลืมโอ้ย ลืม ลืมไปลืม เอาขี้ง่วง
ผู้มันบ่อนทางไหนอาจจะบ่ ไปบ่อยากคืออิสลาม
เออพี่น้องเอ้ย มีผู้ไล่ให้บ่ฮู้ไปได้เนาะ
คือจะในแจ้งแล้วก็พ่อ นี่เอาแรงขนาด
เข้ามาจาก
ก่อนทำไม
ลงมา
เนาะลืม
เด็ดผักเลยดิ
โอ้มันไปบ่อนอยู่กับหมองมันเมียน งาไม้พอ แยบ
ไปหมดแล้วไปหมดแล้ว ไปนี่คืออ่ะคืออ่ะแล้วป่ะเนี่ย โอ้ไปตกเด้อ พี่น้องเอ้ย ต้องต้อง
ห้องเจ้าบ่ต้นสามต้น
จอย โอ้มาน้อง โอ้ ดีแฮง
ป้ายัง
จัน งามเลยพี่น้องเนี่ย โอ้ยสุดยอด ใบตองมันหมุนอยู่ไป นี่ งมเอาบัดเดียวจ้ะงมมันก็ได้
เจ้าของมาจากห้าว
ใช่แหละ อะไรมันนี่แหละ
ยังอยู่บ่
โอ้ยลุกนี่ โอ้ยจ่องลายนี่
ตึงให้ลุงมือหลังกับทะเลโลเนาะ
เออหอดเลยขอหาลูก
ถือ
ตึ้ง เช็คมันก็ได้
พี่ ไพ่ยังสั่นเฮ้ย
ให้ทำอย่างนั้น มันจัน พอดีเลยเด่นหลุดในง่ามขนาดป่า งามเลยหลุดนี่
ปล่อยพ่อได้กินพี่น้องเอ้ย บ่ได้คำได้ขายกันเนาะ พอบ่ได้ซื้อหมู
โอ้ยซื้อหมูพี่น้องเอ้ย ซื้อหมูก็โลหนึ่งแปดสิบบาท
แปดสิบบาท
หรือว่าร้อยเราได้
อืม บานนี้หาเทื่อซื้อก็หาร้อยเลย บานนี้เขาปล่อยหาร้อยแล้วก็ได้กินหลายเติบเนาะ
โอ้ โอ้หาร้อยนี่กินลายเลย
โอ้ย เขาปล่อยหาร้อยบาทนะ มันก็หาธงบาทนี้ธงหนึ่งมันก็มีหลายโต
โอ้เขาเที่ยว เป็นน้อย
ถ้ามันเลิกซ้ำกันเบิดนี่เฮ้ยแก้วเลยเขาว่า
ฮะ แล้วให้เขาขวดไปฮะมันก็เลิกจำกัดหมดแล้ว
กวนอะไร
ฮะ ป่าเนี่ย ป่านี้หรือป่าเนี่ย มันจัดบ่เนี่ย ก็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 อยากคิดเป็นป่าอย่าง ขาวหรือป่าตะเพียนเนี่ย เพียนเนาะ ใช้คือเหยียบไป
มันเป็นปลาคาวบ่
ไปไปแล้ว แม่เฮ้ยโดนแพ้น่ะ เฮ้ย เฮ้ยโดนโดน โดนแพ้
เห็นทำบ่จัก
เฮ้ย ฮัลโหล สบายดี
ไปเนาะ <laughs> โอ้ยกล่องมันเป็นอย่างนี้กล่องเจ้านี่เหรอ
ขึ้นสูงนี่แหละเห็นเขาสบายดีป่ะ
กล่องเจ้ามันจากมั่วแล้วก็มั่วมันเป็นอย่าง จะถ่ายก็เป็นเยอะ
เห็น
โอ้
อันนั้นเอา ขึ้นผ้าอะไรนั่นแหละเป็นเลยแหละ โอ้ไปละ ทอดใช่แหละ
จักบ่เห็นเลย เดี๋ยวสิถ่ายค่ะไปค้นหาเบิ่งตัวเองก่อน
เห็นบ่
<laughs> อืม ผ่านทงนั่งของหมูใจเนาะไปเนาะ นั่นคือไปไกลได้วะ นิน ปลานิ้นเอามาแต่น้องลุงพี่น้องเอ้ย เอามาแต่บ้านน้ำโอง เอามาแล้วก็ น้ำขุ่นน้ำยังกระหมุนขี้ต้มตายละ สิเพ่ให้ขออีบ่นี่
ใจสกเลยป่ะนี่ ไป โอ้ยังอยู่นี่ ยังหลายตัวอยู่นี่ คืออยู่กลางแหแท้ อยู่จอมแหเลย โอ้
เพื่อจะเอาไปขออก
อยู่กลางแหเลย
ปลาจีนข่อยคือบ่ข่อยได้เฮ้ย
จังว่า
คนละหมักปลาจีน
อยู่ใจ
หมูน้อยจะบ่เห็นกระเรื่องกระเรื่อง
มึงชิมมือจ้ะ จะลุยภูเขาฮอตอันกระตาพี่น้องเอ้ย
หานแรง พ่อบ่เฮ้ย
ตามสลามนะ
ข่อยอยากได้ปลาจีน ข่อยต้องการปลาจีน
ในสลาม มือนั้นได้ให้เบาเราเพื่อนกันในสลามตัวนี้ กับสลามตัวนี้
ข่อยบ่มักปลาจัน
สลามนั่นนะ
ใส่หยกขึ้นมาให้เบิ่งดูตีนรถจ้ะนะ
แล้วบ่เห็นเหมือนกัน บ่ถือดอกมันบ่ต่ำซ้ำ ปลาดุกบน โอ้โหดุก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  โอ้โห บ่มีปลาดุกค่อยว่า ข่อยบ่เอามาแล้วได้บาทในป่านั่น
ไปยัง
อันนี้นะ มันมีปลาดุก
ไปยัง
มันมีปลาดุก ปลาดุกแผ่มัน ปลานิ่นแผ่มันมันมีปลาดุกปลาดุกหนีเบิด เอาพี่น้อง บ่ออกเลย ก็สิวางได้แล้วติดรถก็ได้ เอาพี่น้องเอา เอาสิเศร้าแทนก่อน หวาน
อยากตึกสะดุ้งเลยเนาะ
เสียงมาเต้นน้อง
มาตึกกับโมโน่นะเฮ้บ่ทันลงหอนดิน ห่าวเลย พอกินแรงเลยแหละพี่น้องเอ้ยซีเมื่อก่อนบ่านี่ สี่โต กล้ามาถึกอยู่บ่
จักเลย
ยันว่าตึกตึกตักตัก
จับมึงจะก้อนจับจอม ตอนจับจอมมันก็บ่ฮู้
หนูหน่อยเมื่อนอนน้ำน้อง
เฮ้ยเมื่อน้ำน้องบ่
อืม นั่งล้างอีกกับน้อง
โอ้กำกำดิสิไป
อันบักน้อยๆนะเด้อเขาจะให้ฟัง
โอ้ยไปแล้วผม
มันนั่งล้างได้ไปกับพ่อกับแม่นะ
นั่งไป
ผู้เดียว
มาเลย
ไปมันแดดแม่ว่าแดดสองแม่แดด เหลื่อมตาเสีย ลันลันนั่นลันว่าฉัน ปานินนะมาลด
โอ้ไปแล้ว
นั่นลันนั่นลัน แดดว่าฉัน โอ้ยบักเถาเอ้ยจะเป็นว่าเป็น เมื่อกับเอื้อยนี่ก็นั่งล้างกับเอื้อย โอเคพี่น้องขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงสำนี้ก่อนเด้อ ขอจบคลิปไว้เพียงสำนี้ก่อนพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง เมื่อหาเห็ดกินก่อนบัดนี้มันค่ำเลยเนาะ มันค่ำเวียกกะลายขึ้นบาดนี้